ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Minerva Spiritual นะคะ อย่าทวงถามความยุติธรรม หรือรอการเปลี่ยนแปลงของคนอื่น จงรับผิดชอบความรู้สึกของคุณเองค่ะ รับผิดชอบชีวิตที่คุณต้องการด้วยพลังของคุณ สิ่งใดที่เราไม่เปลี่ยนในใจนั้น โลกย่อมส่งสิ่งนั้นให้แก่เรา ดังนั้นทุกอย่างที่อยู่ในใจคุณนะคะ ย่อมเป็นสิ่งที่สร้าง เรื่องราวในชีวิต ให้กับคุณเอง ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการมันก็ตามอะค่ะ ถ้าหากเราไม่เห็นใจตัวเองเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเรากำลังสร้างสิ่งใด ดังนั้นการที่เราไปทวงถามและรอคอยความยุติธรรมจากโลกภายนอกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียโอกาสในการเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิตใจ และไปต่อกับสิ่งที่ดีกว่า แต่ว่ามนุษย์เราชอบการสร้างความยุติธรรมและการทวงถามความยุติธรรมจากคนอื่นนะคะ เราชอบให้เรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรม เพียงเพราะคำขอโทษจากใครบางคน เพียงเพราะการเปลี่ยนแปลงของใครบางคน เพียงเพราะใครสักคนหนึ่งเห็นคุณความดีของคุณ ซึ่งมันยากมากและเสียเวลาที่สุด เราชอบการทำเรื่องราวที่เสียเวลาพวกนี้เพื่อให้เรารู้สึกถึงชัยชนะของอัตตา แต่ไม่ได้มาซึ่งปัญญาค่ะ หากเราเห็นมันด้วยปัญญาจริงๆนะ เราจะรู้เลยว่าการรอให้คนอื่นเขาเห็นสิ่งใด เปลี่ยนสิ่งใด เสียเวลามาก และไม่ใช่ธรรมชาติของชีวิต ชีวิตไม่เคยต้องเปลี่ยนสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเองค่ะ เคยสังเกตธรรมชาติไหม ธรรมชาติเนี่ยมันจะมีทุกอย่างในรูปแบบของมันนะ ต้นไม้เนี่ยเกิดเป็นต้นไหนจากเมล็ดไหนมันก็เป็นต้นนั้น ดอกไม้เนี่ยเกิดจากเมล็ดไหนเป็นดอกนั้น มันไม่เคยเปลี่ยน มีแต่มนุษย์น่ะที่ชอบเปลี่ยนว่า เออ ฉันอยากให้ดอกกุหลาบมีสีอื่นได้ไหม <laughs> ฉันอยากให้สายพันธุ์เนี้ยมันเปลี่ยนไป ไปทำแบบตัดต่อพันธุกรรมแต่งเซลล์นู่นนี่นั่น เพื่อให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราได้รับประโยชน์จากมันมากขึ้น ทั้งที่จริงๆธรรมชาติมีประโยชน์ตามวัฏจักรของมันนะ ผลไม้ในฤดูกาลนี้ ถัดไปก็มีผลไม้อื่นในฤดูกาลอื่นอีก แต่เราก็ชอบให้มันอยู่ตลอดไป <laughs> ให้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้มันเป็นสิ่งที่สามารถจะดำเนินต่อไปในความผิดเพี้ยนที่ไม่ใช่ธรรมชาติของมัน จิตใจของมนุษย์เป็นเช่นนี้ค่ะ เราจึงทวงถามสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติของชีวิต เราจึงรอคอยการเปลี่ยนแปลงของผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย ต่อให้เขามาขอโทษเรา ชีวิตเราก็ไม่ได้ต่างออกไปจากเดิมนะคะ แต่เราก็รอคอยรอคอยเหลือเกินกับการเปลี่ยนแปลงของผู้คนที่จะทำให้เราได้รู้สึกดีกับชีวิต ทำไมเราถึงไม่กระโดดข้ามสิ่งนั้นไปล่ะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกดีได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกค่ะ เพราะสิ่งนั้นจะทำให้เราเป็นเหมือนกับมนุษย์ในมายาที่ต้องพยายาม เปลี่ยนแปลงธรรมชาติไปสู่กลไกของอัตตาอยู่เสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เรามองเห็นความเป็นจริงในธรรมชาติ ความเป็นจริงของผู้คนที่เขาเกิดมาเป็นคนยังไง หากยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนของเขา เขาก็จะเป็นคนอย่างนั้น การที่เราจะไปเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติของใครอะค่ะ มันจะเป็นการฝืนธรรมชาติและกฎของจักรวาล มันจึงทำให้เราเป็นทุกข์ มันจึงทำให้เราเสียเวลา ทำให้เราเสียโอกาสที่จะไปต่อข้างหน้าเพื่อค้นพบ ธรรมชาติใหม่ คนใหม่ๆที่มีธรรมชาติที่เหมาะกับเรามากกว่า ดังนั้นด้วยพลังงานในตัวเราเองอะค่ะ ถ้าหากเราไม่เห็นสิ่งนี้ว่าเรากำลังใส่พลังงานของเรา ด้วยการใส่ใจกับเรื่องไหน เราจะไม่รู้ค่ะว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า หรือเรากำลังเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ การทวงถามความยุติธรรมในโลกเนี่ย ไม่มีอยู่จริงค่ะ เพราะโลกนั้นให้ความยุติธรรม โดยการไม่บิดเบือนธรรมชาติ ทุกคนจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ หากคุณไม่ทวงถามแค่การเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่คุณมีอยู่ แต่เปิดโอกาสของคุณไปสู่สิ่งที่คุณควรจะได้รับเลย หากคุณมัวแต่มานั่งเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ใช่ ให้มันผิดธรรมชาติ ในสิ่งที่ถูกสร้างมาให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ คุณจะเสียโอกาสในการค้นพบ สิ่งใหม่ๆที่เหมาะกับคุณมากกว่า แล้วนั่นแหละคือความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมคือทุกอย่างที่ไหลออกไปเนี่ย มันจะมีสิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ ดังนั้นถ้าหากสิ่งที่ไหลออกไปไม่ใช่แล้วล่ะก็ การไปทวงถามความยุติธรรมกับสิ่งที่ไม่ใช่นั้น มันคือตรรกะที่ผิดเพี้ยนนะคะ เราควรที่จะเปิดใจให้เห็นว่า โลกให้ความอุดมสมบูรณ์กับเรามากแค่ไหน ให้น้ำในฤดูกาลที่เหมาะสม ให้ภัยแล้งเพื่อให้เราได้แปลเปลี่ยน และสะสม สิ่งที่เราจะ เรียนรู้เพื่อเอาตัวรอด ให้ความหนาวเพื่อให้เราค้นพบว่า ทำยังไงให้ชีวิตอบอุ่น ให้มีบ้านเรือนยังไงบ้าง มันเป็นการเรียนรู้อะค่ะ เป็นวัฏฏะที่ไม่ได้มีความ ลำบากหรือผิดเพี้ยนอะไรเลย แต่พอมนุษย์ไปเปลี่ยนมันเท่านั้นแหละ ความลำบากจึงเกิดนะคะ ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันให้ความสมเหตุสมผลตามที่พระผู้สร้างสร้างมาไว้อยู่แล้ว แต่ใจของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ สร้างความผิดเพี้ยนและบิดเบือน เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจใจตัวเองอะค่ะว่าเรากำลังพยายามสร้างความผิดเพี้ยนและบิดเบือนอะไรในโลกที่มันเป็นธรรมชาติของมันเนี่ย เราจะเห็นว่าเออเราไม่จำเป็นต้องทำ เราอยู่กับความเป็นจริง เราดำรงอยู่กับธรรมชาติในใจของเราได้เมื่อไหร่นะคะ เราจะไม่พยายามเปลี่ยนใคร เราจะไม่พยายามเปลี่ยนโลกรอบตัว เราจะเพียงแค่ดำรงอยู่กับตัวเองและเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น แล้วเราจะเห็นว่าโลก มันจะให้ความยุติธรรมกับเรา โดยที่ไม่ต้องทวงถามค่ะ เราจะให้สิ่งที่ดีกว่ากับเรา โดยที่ ไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ใช่เลย อย่ารอคอยให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะมันจะเปล่าประโยชน์ โลกย่อมให้ความยุติธรรมแก่เรา เมื่อใจของเราเปิดกว้าง ไปเลือกรับ สิ่งที่ใช่ และคนที่เหมาะสม และพลังงาน ที่จะนำพาตัวเราเนี่ย ก้าวออกไปจากความขาดแคลน เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจตัวเองอะค่ะ ออกจากการรอคอยร้องขอและการใช้อัตราในการเปลี่ยนโลก แล้วกลับเข้ามา เติบโตจากภายใน เราจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้เหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าชีวิตของเราจะดีขึ้น จากการปรับมุมมอง จากการรับผิดชอบความรู้สึกและชีวิตที่เราต้องการด้วยตัวเราเอง แล้วคุณจะเห็นความยุติธรรมในธรรมชาติอันแท้จริงของจักรวาลนี้ แล้วคุณจะเห็นความสุขสันติที่อยู่ภายใน แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่โลกให้กับคุณ มันคือสิ่งที่มาจากจิตใจข้างในของคุณที่มองเห็นความเป็นจริง แล้วคุณจะรู้สึกได้แล้วค่ะว่า เมื่อก่อนที่คุณได้รับสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย มันเป็นเพราะคุณมองความคับแคบของโลกใบเนี้ย เห็นแค่สิ่งที่อยู่ในรูเข็มว่าเฮ้ยฉันมีสิ่งนี้ฉันก็ต้องทำสิ่งนี้ให้มันเป็นอย่างใจของฉันให้ได้ ทั้งที่จริงๆแล้ว มีสิ่งใหม่รอคุณอยู่ เราไม่อาจที่จะรับรู้ความเป็นจริงของจักรวาลนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี้ยมันถูก ปิดกั้นให้เราเห็นแค่สสารที่เรามองด้วยตาเปล่าได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจให้กว้างแล้วรับรู้ความเป็นไปได้ในทุกสิ่ง เพราะว่าเราคือจิตของผู้สร้าง เราคือผู้สร้างในร่างกายที่หลงลืมความเป็นตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราเชื่อสิ่งนี้ค่ะ คุณจะเห็นความเป็นผู้สร้างที่แท้จริง คุณจะเห็นจิตใจที่ ส่งพลังงานออกไปให้โลกตอบรับ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณจะรู้เลยว่า ความยุติธรรมมีอยู่ เสมอ เพียงแค่ มันไม่ได้อยู่ในที่ที่คุณร้องขอในอดีตเท่านั้นเอง จงเปิดใจออกไปค่ะ จงเปิดขยายมุมมองออกไป สู่ ความเป็นจริง สู่ธรรมชาติที่แท้จริง ไม่พยายามบิดเบือนให้เหนื่อยยาก ไม่พยายามแก้ไขสิ่งที่ไม่ใช่ แต่เปิดใจของคุณให้กว้างขึ้น เปิดรับให้มากขึ้น และรอดูปาฏิหาริย์แห่งความยุติธรรมของพลังงานที่แท้จริงนะคะ เมื่อไหร่คุณไม่เอาตัวเองไปจมจ่อมอยู่กับความทุกข์ในการไม่ได้ดั่งใจ แต่เปิดใจให้มีความสุขกับ อิสรภาพการไหลไปกับความเป็นจริง และการยอมรับ การเรียนรู้ที่จักรวาลแรนดอมมาให้ เมื่อสิ่งใดผ่านไป จะมีสิ่งใหม่เข้ามา เมื่อสิ่งใดไม่เหมาะกับคุณแล้ว มันจะออกไปจากคุณก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ อย่าไปร้องขอรอรับทวงถาม อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ เปิดใจให้กว้างขึ้นแล้วคุณจะได้รับพลังงานที่เหมาะสมกับคุณ โลกจะแรนดอมสิ่งที่คุณสร้างพลังงานในตัวเอง สร้างแบบไหนได้แบบนั้น ดึงดูดความรู้สึกขาดแคลนไม่ได้ดั่งใจ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเป็นทุกข์อะ ความทุกข์มันจะเพิ่มขึ้นจากโลกรอบตัวโดยอัตโนมัติ คุณลองสังเกตสิ่งนี้อะค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าเฮ้ย ถ้าเรามีความสุข เรามีความหวัง เรามีพลังชีวิต เราไม่ต้องจมจ่อมกับสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆตรงนั้นน่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ใหญ่กว่าได้มากขึ้น คุณจะดึงดูดพลังงานที่เป็นเท่ากับจิตใจอะค่ะ ที่อยู่ข้างในตัวคุณน่ะ แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์ของชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอให้ค้นพบ พลังงานที่แท้จริงในตัวคุณ สวัสดีค่ะ